สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงน้ำสตรอเบอรี่จากน้ำติ่งฟงค่ะ จะมีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ และก็สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะ ใช้เป็นสูตรสองค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องค่ะ มีส่วนผสมแค่สองอย่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เราจะชงสองแก้วพร้อมกันเลยนะคะ ทางนี้จะเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อันดับแรกตวงน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้น้ำสตรอเบอรี่ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้น้ำสตรอเบอรี่ หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราจะใส่ไป สี่สิบห้า มิลลิลิตร ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไปอีก สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ รวมเป็น หกสิบ มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปก็เติมน้ำนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์เติมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เติมน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟใส่แก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำสตรอเบอรี่จากน้ำติ่งฟงของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ